สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่ทองพี่น้องนะครับ ปู่ทอง วันที่สี่ที่ผ่านมาคือมื้อวานนี้พี่น้องนะครับ คือมื้อวานนี้ลาวพัฒนาของปู่ทองเนาะ ลาวพัฒนาปู่ทอง ก็ได้แตกให้พี่ให้น้องเป็นห้างวดติดแล้วพี่น้องนะครับ เป็นงวดที่ห้าหรือว่าห้างวดติดพี่น้องนะครับ อันนี้ผลงานเนาะ ลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี่สองหกหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดพี่น้องนะครับสามตัวกับหนึ่งห้าเจ็ดพี่น้อง นะสองตัวกับหนึ่งหนึ่งพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้พี่น้อง นะครับ มาเบิ่งผลงานของปู่ทองเฮาพี่น้อง ปู่ทองก็บ่สร้างความผิดหวังให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ปู่ทองก็บ่ได้สร้างความผิดหวังให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดติดตามปู่ทอง นะครับ ก็สิรู้ผลงานของปู่ทองดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องติดตามปู่ทอง ไปนำกันพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ปู่ทองหลายๆ ให้กำลังใจเพิ่นหลายๆพี่น้องนะครับ พี่น้องสิได้เฮงๆรวยๆปังๆเป็นงวดที่หกพี่น้องนะครับของปู่ทองบางครั้งก็เข้าสองตัวบนล่างได้พี่น้องปู่ทองให้เข้าไปเบิ่งเด้อ นะครับ ไปเบิ่งของปู่ทองเลยพี่น้องนะครับ เพราะว่าจำได้อยู่ว่าเจ็ดสองกับหกสี่เข้าบนเข้าล่างพี่น้องนะครับของปู่ทองนะครับเอาไปติดตามกับปู่ทองได้พี่น้องว่าปู่ทองเพิ่นเอาแนวทาง ฝากพี่ตอนน้อง โตใดพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งผลงานของปู่ทองได้เลยครับ วันที่หกพี่น้อง วันที่หกเด้อ วัน ที่ หก วันที่หกกยพี่น้อง กย หกเจ็ด วันที่หกกยหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อ ลาว ปู่ทอง ลาวพัฒนาปู่ทองพี่น้องหางวดติดได้ได้พี่น้องเด้อนะครับ ไปเบิ่งไปพิจารณาว่าปู่ทอง เพิ่นสิให้ตัวใดพี่น้อง นะครับ เมื่อเบิ่งตัววิ่งวิ่งบนล่างของเพิ่นพี่น้องเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ วิ่งบนล่างปู่ทองพี่น้องเบิ่งน้ำกัน วิ่งบนล่าง เพื่อความบ่ประมาทพี่น้องของปู่ทองเนาะ บนล่าง นะครับ บนล่างปู่ทองให้ สามกับสี่เด้อพี่น้องบนล่างปู่ทองให้สามกับสี่ นะครับ ถ้ามาเบิ่งตัวฟันของปูบนนี่ฟันหยังไงพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ มาเบิ่งถ้าเบิ่ง นะครับ ว่าปูเพิ่นสิฟันหยังไงพี่น้องมาเบิ่ง การจับคู่ของปูทองก่อนพี่น้อง เนาะ มาเบิ่งวิธีการจับคู่ของปูกันพี่น้องนะครับ สาม สี่ สามห้า สาม หก สาม เก้า สามห้าสามหกสามเก้าพี่น้องนะครับสามห้าสามหกสามเก้าเนาะ ของปูพี่น้องมาเบิ่งชุดที่สองพี่น้อง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่ เก้าพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้องผู้ใดเห็นแล้ว ให้ฟ้าวติดตามฟ้าวกดไลค์กดแชร์พี่น้อง นะครับ พี่น้องอย่าลืมเด้อ ของปู่ทองบ่ธรรมดาพี่น้องนะครับของปู่ทองไม่ธรรมดาพี่น้องนะครับ พี่น้องเห็นแล้วก็ฟ้าวกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พี่น้องนะครับ ให้กำลังใจปู่เพิ่นพี่น้องนะครับมาเบิ่งเพิ่นฟันให้ตัวใดพี่น้อง เพิ่นสิฟันให้ตัวใด นะครับ ปู่จะฟันให้ตัวไหนพี่น้องนะครับ แนวทางของปู่เนาะ ฟันไปที่ พี่น้อง เม็ดเดียวเด้อ นะครับเม็ดเดียวพี่น้อง ฟันสามเม็ดเดียวพี่น้อง สามเม็ดเดียวของปู่ทองนะครับ ของปู่ทองฟันไปสามเม็ดเดียวเด้อ นะครับ เมื่อเบิงสองตัวเพิ่นฟันหยังพี่น้องนะครับสองตัวพี่น้อง นะครับสองตัวฟันไปที่ นะพี่น้อง ฟันไปที่สี่สามสามสี่พี่น้องนะครับปู่ฟันไปที่สามสี่สี่สามเด้อ นะครับ ปู่ฟันไปที่สี่สามสามสี่พี่น้องปู่ทองฟันธงให้เราเด้อ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่โชคดีกับปู่ทองเมื่อคืนนี้ ก็ขอ ให้โชคดีกับปู่ทองตลอดไป พี่น้องนะครับ ถ้าไว้ใจปู่ทอง นะครับ ให้ติดตามปู่ทองให้กดไลค์กดแชร์ กันหลายๆพี่น้องนะครับ ทางช่องพ่อใจดีสิบ่สร้างความผิดหวังให้พี่น้องพี่น้องก็พยายามผลักดันเข้าไปแนวทางได้ดี เนาะ ผลักดันไปเรื่อยๆพี่น้องจนให้พี่น้อง มีความสุข พี่น้องนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่ทองไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ สิบนิ้วยกมือท่วมหัวเนาะขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี พี่น้อง ทางช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะสำหรับคอมเมนต์ที่ดีๆให้พ่อใจดีมีกำลังใจสู่กันต่อไปพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ